สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชานักทดลองวัยเยาว์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะอ่ะ มาพบกับครูเดือนอีกแล้วนะคะ อ่าหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะเรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะลูกนะเรียนรู้แบบนักวิทย์นะคะผลการเรียนรู้ทดลองเกี่ยวกับกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านการสังเกตได้อย่างถูกต้องนะคะวันนี้คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะสา สาธิตการทดลองนะคะการทดลองเอ่อผ่าเมล็ดถั่วเขียวแล้วก็ ผ่า เมล็ดข้าวโพดนะคะเราจะดูข้างในนะคะ ลักษณะภายในของเมล็ดนะคะทั้งสองเมล็ดนี้นะคะมี อุปกรณ์อะไรนั้นเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ
อะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม สังเกตลักษณะภายนอกของเมล็ดข้าวโพด และเมล็ดถั่วแดง ผ่าเมล็ดข้าวโพดตามยาวเพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดข้าวโพด เปลือกหุ้มเมล็ด เอนโดสเปิร์ม ใบเลี้ยง ต้นแรกเกิด รากแรกเกิด เอมบริโอ ขั้วผล แกะเปลือกหุ้มเมล็ดถั่วแดงออก เพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดถั่วแดง เปลือกหุ้มเมล็ด ใบเลี้ยง ยอดอ่อน รากแรกเกิด เอมบริโอ
สิ่งที่พบหลังกิจกรรม เมล็ดข้าวโพดประกอบด้วยเปลือกหุ้มเมล็ด เอนโดสเปิร์ม และ เอ็มบริโอ เมล็ดถั่วแดงประกอบด้วยเปลือกหุ้มเมล็ดและ เอ็มบริโอ ที่ได้รับ พืชประกอบด้วยเปลือกหุ้มเมล็ด โอ และเอนโดสเปิร์ม เอ็มบริโอ ภายในเมล็ดประกอบด้วยสามส่วนได้แก่ รากแรกเกิด ต้นแรกเกิด และใบเลี้ยง เมล็ดถั่วแดงมีใบเลี้ยงขนาดใหญ่สองใบ ส่วนเมล็ดข้าวโพดมีใบเลี้ยงขนาดเล็กใบเดียว เมล็ดข้าวโพดมีเอนโดสเปิร์มที่เห็นชัดเจน แต่เมล็ดถั่วแดงไม่เห็นเอนโดสเปิร์มค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะจำนวน สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ โดยลิงก์ลิงก์งานก็คือตรงนี้ที่ครูเดือนให้มานี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเข้าตรงนี้เลยไปทำทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อ สิบ คะแนนค่ะนักเรียน ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ